เรื่องราวความเชื่อ ของการรักษาศีล ข้อที่หนึ่ง พุทธศาสนา ท่านกำหนด และบอกเอาไว้ว่า ผู้ใดละเมิดศีลข้อที่หนึ่งคือการฆ่าสัตว์ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่าข้าพเจ้าขอ สมทานศีลสิกขาบท ของดเว้นจากการ ปาณาติบาต ฉันเต็มใจ ทำตามข้องดเว้นอันนี้ คือเว้น จากการ ทำสัตว์ที่มีชีวิตให้ตกตายไปโดยพลัน เพราะฉะนั้นแล้ว องค์แห่งการฆ่าสัตว์ มีด้วยกันห้าประการคือหนึ่ง คนหรือสัตว์นั้นมีชีวิต สอง รู้อยู่ว่าคนหรือสัตว์นั้นมีชีวิต สาม มีความตั้งใจที่จะฆ่า สี่ กระทำความพยายาม ห้า คนหรือสัตว์ซึ่งมีชีวิตต้องตกตาย ด้วยความพยายามนั้น อนุโลมการฆ่า ก็มีดังนี้ นอกจากการฆ่าโดยตรงแล้ว ยังรวมทำร้ายร่างกายทรมานให้ลำบาก ซึ่งเรียกว่าอนุโลมการฆ่า ก็เป็นสิ่งที่ ควรเว้นเช่นเดียวกัน กล่าวคือทำร้ายร่างกายหมายถึงมนุษย์ทำกับมนุษย์ ให้บาดเจ็บจนพิกลพิการทารุณกรรม ในกรณีที่ทำกับสัตว์เดรัจฉาน โดยใช้งานเกินกำลังกักขังผูกมัดให้ทรมาน หาความสนุกสนานโดยผจญสัตว์เป็นต้น การฆ่าโดยตรงเมื่อครบ องค์ก็ ขาดจากศีล อนุโลมการฆ่า ก็นับว่าศีลของเรานั้นเศร้าหมอง ทีนี้มาฟังโทษของการละเมิดกันบ้าง การละเมิดศีลข้อที่หนึ่งนะ การฆ่าสัตว์มีโทษมากหรือมีโทษน้อยนั้นขึ้นอยู่กับ หนึ่ง คุณของสัตว์ที่ถูกฆ่า ฆ่าสัตว์ที่มีคุณมาก ก็โทษมากกว่าสัตว์ที่มีคุณน้อย หรือไม่มีคุณ เช่นฆ่าพระอรหันต์ โทษก็มากกว่าฆ่าปุถุชน ฆ่าสัตว์ที่มีประโยชน์โทษก็มากกว่าสัตว์ที่ไม่มีประโยชน์ สอง ขนาดกาย ในกรณีของสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีคุณเหมือนกัน การฆ่าสัตว์ใหญ่มีโทษมากกว่าฆ่าสัตว์เล็ก สาม ความพยายามให้ความ ความพยายาม สาม ให้ความพยายามใช้ความพยายามมากก็มีโทษมาก พยายามน้อยก็มีโทษน้อย สี่ กิเลสคือเจตนา หากกิเลสหรือเจตนาแรงกล้าก็โทษมาก แต่หากกิเลสหรือเจตนาอ่อนก็มีโทษน้อย เช่น ฆ่าด้วยแรงอาฆาตโทษก็มากกว่าฆ่าเพื่อป้องกันตัว ทีนี้มาฟังวิบากกรรม ผู้ละเมิดศีลข้อที่หนึ่งฆ่าสัตว์ย่อมได้รับวิบากกรรมห้าสถานก็คือ หนึ่ง ย่อมเกิดเป็นสัตว์นรก สอง ย่อมเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน สาม ย่อมเกิดในกำเนิดเปรตวิสัยหรือเกิดเป็นเปรต สี่ ย่อมเป็นผู้มีอวัยวะพิกลพิการ ห้า โทษเบาที่สุดหากได้เกิดเป็นมนุษย์ อายุก็สั้น บางคนก็ถูกทำแท้งตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาก็มี นี่คือโทษของการฆ่าสัตว์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง การลักทรัพย์ เดี๋ยวติดตามฟังกันในคลิปต่อไปครับสำหรับนี้ จบไปก็เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ